สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูต่ายจะพาทุกคนมาทำปลาร้าปลานิลค่ะ เป็นปลานิลสดแล้วก็เราล้างทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อย สิ่งสำคัญที่สุดนะคะของปลาร้าเนี่ยก็คือจะต้องทำความสะอาดนะคะ เอาท้องนะคะ เอา ขี้ปลาไส้ปลาออกให้หมดนะคะ แล้วก็บั้งแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาทำการใส่เกลือนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะ กับการใส่เกลือ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคลุกเกลือนะคะ ไม่ทั่วปลานะคะ น้องปลาของเราเนี่ยก็จะเน่าได้นะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้รับประทานนะคะ ก็ ทำแบบนี้เลย สาเหตุที่เราจะต้องบั้งให้ลึกๆนะคะ เพราะว่าเราจะ นำเกลือนะคะ ใส่เข้าไปตามบั้งปลาท้องปลาหัวปลา จริงๆแล้วนะคะ บางที่เนี่ยเขาจะตัดหัวออกเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนของหัวปลานะคะ จะมี เลือดนะคะ มีขี้ปลา มีไส้ปลาเยอะมาก แล้วก็เวลาล้างเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้ยากที่สุดนะคะ แต่ว่าของครูต่ายเนี่ยก็คือเรามั่นใจในการทำความสะอาดของเรา เราก็จะเหลือหัวปลาช่วงนี้ไว้นะคะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นจุดที่มันๆ แล้วก็อร่อยนะคะ วิธีที่เราใส่เกลือนะคะ เข้าไปในเนื้อปลา ซึ่งปลานิลของเราจะเป็นขนาดไซส์ใหญ่ เราจะต้องมีการนวดนวดกลึงกลึงนะคะ ตัวปลาเพื่อให้เกลือเนี่ยได้ซึมเข้าไปในปลานะคะ แล้วก็หมักค้างคืนไว้1คืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมาทำการใส่ข้าวคั่วกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปลาที่หมักเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อปลามันก็จะแข็งแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้ข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้ทั่ว ตัวปลา ยัดไปตามท้อง แล้วก็หมักไว้ 7-14 วันก็ทานได้ค่ะ